สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม วันนี้ มาอีกแล้วครับหนึ่งเดือนต่อหนึ่งครั้งครับผม จะพามาชมการอัดจาระบีของ บ่าววีกันนะครับ หนึ่งเดือนหนึ่งครั้งครับผม เราอยู่ที่เส้นเอกชัยบางบอนนะครับผม นี่ครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะเปิดหรือยังนะเพราะว่ามาแต่เช้าจัดเลย แต่ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ กะคนแอบแซบจนติดใจ ไปแล้ว <laughs> มาแต่เช้าเลยวันนี้ อ่ามาแล้วครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ ปั๊มคาเทคครับผม นี่ เราจะมาดูการอัดจาระบีกันครับผม ที่เก่าที่ประจำครับผม บาวีจาระบีซิ่ง นี่ครับผม บาวีก็ติดงานแต่เช้าเลย โอเคครับเดี๋ยวจอดรถแป๊บนึง ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านบ่าววีแล้วครับโหดูเครื่องอิสุตัวนี้ครับผม ฝาเครื่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่ทราบที่ผมไม่รู้อ่ะ
อ่าไม่ค่อยรู้เลย
เห็นเขาบอกคนติดเขาบอกประมาณร้อยแรงนะครับ
ร้อยสาม ร้อยสามสิบ นี่ครับเราอยู่ที่ร้านบาวีจาระบีซิ่งครับผม ที่เก่าที่ประจำของเราครับผม วันนี้พี่บ่าววีจะจัดให้ครับผม
ถ้าไล่สดมันนำในมาแล้ว
ฮะ
ไอ้มันนำในมาแล้ว ไล่สดนั่นนะ
ทำไม หวยแม่น้ำหนึ่งอีกแล้วเหรอ
อ่าเขามาจุดธูปกันจุดธูปแล้ว
จุดธูปอีกแล้วเพิ่งจุดธูปเหรอ
เออต้องคุยดู เออ
ไม่เกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่งเอ้ยซื้อไปมันก็อั้นเหมือนเดิมมาแหละ นี่ครับบรรยากาศยามเช้าครับผม เราก็อยู่กันที่ปั๊มคาเทคครับผม นี่ครับรออัดจาระบีครับผม ครับผมเดี๋ยวเราชมตอนอัดจระบีกันครับผม ตามคิวตามคิวเดี๋ยวขออนุญาตยกหัวแป๊บนึง เดินรอบรถอะ เข่าปะสั่ง
ใช่ตัวนี้มันเขาอยู่แค่
ฮะ
มันบอกเขาที่เดียวแล้ว
มาเข่าเลยปะ
ตายเมื่อ
แย่หัวได้ปะ
บูดมันตายแล้ว
อ๋อ
เป็นที่บูด
ย่ามดังเอ็ดอาร์เอ็ดอาร์เลย เดี๋ยวลองอันนั้นเข้าไปแล้วผมเดี๋ยวผมลองเขย่าได้ปะ
ลองดิ
เข้าวะ ว่าเข่าเลย เข้าวะ เข่าอยู่เนาะเดี๋ยวลองเขย่าตัวหน้า
เฮ้ยพูดนี่
คู่หน้าไม่ค่อยเข่าไอเทียนอ่ะ หัวตันแล้วครับ เนี่ยสองปีกว่าก็จะประมาณนี้ครับ เอาวะ เงียบเลย บ่เข่าเลย เขาวะ นี่เข้าแล้วครับวิธีการโยกครับผม โยกถึงจะเข้าครับผม ระบบ ระบบรุ่นโยก เข้าวะ เข้าวะ ค่อยๆเข้า เกือบว่าเข้าครับผม
โลกชอบลมเนี่ย
เข้าแล้ว เกือบไม่เข้าครับผม นี่ครับ เกือบไม่เข้าครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราอาจจะระบีกัน
อ๋อตุ๊กตุ๊กได้นู่น
ข้างหน้าบ่าววีจัดให้ครับผม
เข้าไอ้นู่นอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ต้องขานี่
ฮะ
หมุนเข้าเปลือก
เข่าอยู่ปะ
เข้า มันก็บอก หมดเลยเยอะเลย
ฮะ
เต็มเลยล่ะ
โอ้ยรถสองปีแล้ว สองปีแล้วสามปีแล้ว นี่ครับ สองคนลุมกันเลยครับ
เยอะเนี่ยไม่ได้หมด นู่นเลย
เข้าปะ ใช้ระบบโยกครับ ยังใช้การได้ดีครับข้างหน้า แก้วครับ ออกปืดออกปืดเลยครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวล่างจะออกหรือเปล่า โอ้ยใช้งานได้ดีครับผม
สองตัว
ฮะ
สองตัวข้างหลังนั่น
สองตัวข้างหลัง ใช้งานได้ดีอยู่ แต่ตัวลอง ลองดูข้างหน้าให้ผมหน่อยเด้อ โอเคครับ คลิปนี้ก็สำหรับการอัดจาระบีครับผม ก็ขอฝากจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบ ใครอยากอัดจาระบีสำหรับสายรถบรรทุกนะครับ
มาแล้วมาเจ็บเงยเนี่ย
อยู่ อยู่ที่ อยู่ที่ปั๊ม ปั๊มคาเทค
เนี่ยเนี่ยเจ็บเงยแล้ว
นี่ครับ บ่าววีจาระบีซิ่งเขาจัดให้ครับผม
เนี่ย เจ็บเงยเนี่ยไล่อะไรตัวเร็วมาเจ็บมือ
ผมอิสลามครับผม
เข้ากระเป๋าเนี่ย เข้ากระเป๋าเลย หายไปนานหนึ่งไม้แล้วเนี่ย
อย่าบอกทำพระพระป่านะ
หายไปไหนเนี่ย
นี่ครับ ครับโอเคครับ ก็ขอฝากจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ใครชอบการอัดจาระบีก็เชิญที่ปั๊มคาเทคได้เลยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม